เกิดใครนะ เค้กไปไหน เฮ้ยแบ่งทางให้เข้าด้วยเด้ สวัสดีครับวันนี้เรามาจัดงานวันเกิด
Okay.
งานวันเกิดใคร
วันเกิดพี่โจ้กับหนู
หนูไหน
Okay.
วันเกิดใคร
วันเกิดพี่โจ้กับหนู
ไปไหน
พี่โจ้
พี่โตหาย งานวันเกิดใคร
ฮะ
งานวันเกิดลินินเหรอ
พี่โจ้อยู่ไหนอ่ะ
วันเกิดใครนะ
วันเกิดหนูกับพี่โจ้
เราจะมาเป่าอะไร
อาฮะ
เป่าขี้วัว
Okay.
เป่าเค้ก
เอาขี้วัวมาเป่าไหม
อามา
เอาเทียนมาเสียบแล้วก็เป่าเลย
ไม่ใช่ เมื่อไหร่เค้กจะมาสักที
เฮ้ย สองคนเนี่ยดูแต่โทรศัพท์
ก็เนี้ย
เค้กไปไหน
ขนมพ่อ
เดี๋ยวเราไปเป่าเค้กกันเลย
พี่โตยังไม่มา
Day to you Happy birthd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 ay Happy birthday Happy birthday to you ตบมือตบมือตบมือ
Okay.
ตบมือสิ เอา เอาเป่าดิ เอา ดับไปแล้ว
แม่แม่แม่
งานเกิดโตโต้กับลินินลินินเกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จัดพร้อมกันจะได้สนุก
นิ้วจูไม่เป็นอ่ะ ไม่เป็น
เอาไปไหนล่ะเจ้าภาพ
ก็จะเอาอันไหนเราจะเอานี้ ก่อนเราจะเอาอันนี้
กินอะไร
กินตัวนี้หมี
กินเค้กบ่ เฮ้ยกินเค้กเปล่า เดี๋ยวเราไปกินเค้กกันเลย เรามาปาดเค้กแบ่งกันเลยนะครับทุกคน อันนี้เจ้าภาพ โตโต้กินแซ่บนะครับ โตโต้กินอะไรครับ กินเกมครับ กินเกม ดูแต่ละคนกลัวไม่ได้กินกันหรือไง
เอา อืมอืม
เด็ดครับ
หนูจะเอาสองตัวกระต่าย
แบ่งกันให้ลงตัวเด้อ
กระต่ายกระต่าย กระต่ายหนูขอ
เฮ้ยแบ่งทางให้เข้าด้วยเด้
หนูขอละกัน ให้หนูจะกิน
งานวันเกิดก็แย่งเค้กกันกินอยู่นั่นแหละ อร่อยไหม ขอกินด้วยได้ไหม งาม โอ้โหเลียโอ้โห น่ากินจังเลยวะ เอาแจกขนมกันแล้วครับผม แล้วผมไปไหน ได้อะไรบ้างอ่ะลินินได้อะไรบ้าง
นี่ขนมเยอะมากเลย
ไหนไหนไหน เอาขึ้นมาทีละชิ้นดูดิ มีสแน็คแจ็ค อะไรอ่ะขาไก่
แล้วไก่
อันนี้อะไรขาไก่ มีอะไรอีก
แล้วไม่อยากกินอันนี้
ไม่อยากกินทำไมให้พ่อมา มีตะวัน ตะวันกินกับอะไรก็อร่อยแต่ถ้ากินกับเธอบ่อยๆอร่อยจังเลย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เนี่ยเด็กกระโปก ทรงผมในกระโปก โลตัสขาไก่ขนมปรุงรสสำเร็จรูปอร่อยเกินตัว ไม่กินดีกว่าเพราะไม่มีตังค์ แจกขนมครับแจกขนม
หนูไม่เผ็ดค่ะ จะอร่อยยัง
นู่นเจ้าภาพ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณ ที่ติดตาม ช่องลินินด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ
หนูไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหม คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ นินสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ